ไม่บอกไม่รู้นะนี่ เพลงดังเพลงนี้แต่งมาจากชีวิตเจ้าพ่อ พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ เจ้าใช่ไหมไม่เคยให้พี่ อยากได้อะไรหาให้ทันที ให้เจ้ามากอย่างนี้ไม่ดีอีกหรือแม่คุณ พี่วันนี้พี่ก็ยังให้ เจ้าวันไหนเจ้าใจพี่ ให้ความจริงใจ ให้ความรักพี่บ้างสิ ให้เจ้ามากอย่างนี้ให้พี่ไม่ได้เชียวหรือ นี่คือเนื้อเพลงบางส่วนจากเพลงพี่มีแต่ให้ต้นฉบับบันทึกเสียงครั้งแรกขับร้องโดยเอกชัย ฉิมพะวงศ์ซึ่งก็คือคนคนเดียวกันกับเอกชัย ศรีวิชัยในปัจจุบันนี้เองแต่ตอนที่บันทึกเสียงเพลงนี้ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เอกชัยใช้นามสกุลฉิมพะวงศ์ตามครูชวนชัย ฉิมพะวงศ์ครูเพลงซึ่งเป็นนักแต่งเพลงที่แต่งเพลงพี่มีแต่ให้เพลงขาดคนหุงข้าวจักรยานคนจนโชคดีที่รักไอ้หนุ่มตู้เพลงเป็นต้นสำหรับที่มาที่ไปของเอกชัย ฉิมพะวงศ์ขอยกมาคร่าวๆเฉพาะส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับเพลงพี่มีแต่ให้ที่เรานำเบื้องหลังมาเล่าในวันนี้ดังนี้นะครับเอกชัย ศรีวิชัยชื่อเล่นว่าเอกเกิดเมื่อวันจันทร์ที่สิบกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้า เป็นชาวอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชเจ้าของเพลงหมากัดและพี่มีแต่ให้อันโด่งดังนอกจากนี้เอกชัย ศรีวิชัยยังมีผลงานการแสดงภาพยนตร์และกำกับภาพยนตร์หลายเรื่องเป็นผู้ก่อตั้งวงศรีวิชัยโชว์ตอนที่แม่ตั้งครรภ์เอกชัยได้นำโชคมาให้ครอบครัวให้ถูกหวยบ่อยๆทุกรอบเลยได้รับการตั้งชื่อว่าบุญรอบเขาจึงมีชื่อจริงว่าบุญรอบศรีวิชัยชีวิตในวัยเด็กมีความลำบากรับจ้างกรีดยางถางหญ้ารับจ้างทำนาปลูกพริกเก็บข้าวไม่มีเงินซื้อแม้แต่ชุดลูกเสือเลยไม่ได้ศึกษาต่อระดับมัธยมจึงเข้ามาเป็นบอยในตัวเมืองและสมัครเป็นภารโรงแล้วเรียนต่อจนจบมศห้าจากโรงเรียนมัธยมในตัวเมืองแต่ด้วยความที่เขาอยากเป็นนักร้องจึงหัดร้องเพลงด้วยตัวเองจากนั้นเข้ากรุงเทพทำงานเป็นบอยและร้องเพลงเป็นอาชีพเสริมตามร้านอาหารส่งเสียตัวเองเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยรามคำแหงจนจบปริญญาตรีรัฐศาสตร์บัณฑิตเอกชัยเริ่มอาชีพนักร้องโดยการร้องเพลงที่ห้องอาหารปูเป้เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ขณะที่เขาร้องเพลงที่ปาลาติโนย่านถนนจรัญสนิทวงศ์ครูชวนชัย ฉิมพะวงศ์ครูเพลงชื่อดังได้เข้ามาทำธุระที่ร้านอาหารเกิดได้ยินเสียงของเขาและติดใจน้ำเสียงเห็นว่าเขามีเสียงแปลกจึงได้เรียกมาทำความรู้จักและต่อมาก็ได้ร่วมกันทำงานเพลงโดยครูชวนชัย ฉิมพะวงศ์ทำมาสเตอร์เพลงให้แต่ในช่วงแรกยังไม่ค่อยได้รับความสนใจเท่าใดนักอย่างไรก็ดีมีบริษัทหนึ่งสนใจ รับ master ไปแต่หลังจากนั้นอีก สี่ห้า วันบริษัทก็ปิดตัวลง master จึงตกอยู่กับบริษัทดังกล่าวทั้งเอกชัยและครูชวนชัยจึงต้องมาทำ master ใหม่โดยมีเพลงพี่มีแต่ให้รวมอยู่ด้วยจนได้ห้างเมโทรของนายห้างวรชัยธรรมสังคีติรับ master ไปและออกผลงานชุดพี่มีแต่ให้และตอนนั้นใช้ชื่อว่าเอกชัย ฉิมพะวงศ์แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรหลังจากนั้นก็ได้ออกผลงานอัลบั้มชุดที่สองต่อมาเอกชัยแยกมาอยู่กับห้างสรรเสริญรุ่งเสรีชัยและร่วมเดินสายทำวงไปกับอาภาพรนครสวรรค์จันทราธีรวรรณยิ่งยงยอดบัวงามและเด่นชัยสายสุพรรณและได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นเอกชัย ศรีวิชัยและผลิตผลงานเรื่อยมาจนมีเพลงหมากัดที่สร้างชื่อให้เขาอีกเพลงหนึ่งสำหรับเพลงพี่มีแต่ให้ที่ทำให้ชื่อเอกชัย ศรีวิชัยเป็นที่รู้จักเมื่อหลายปีก่อนโน้นแฟนเพลงบางส่วนเข้าใจผิดคิดว่าคนร้องต้นฉบับคือธานินทร์อินทรเทพซึ่งร้องเพลงนี้ในสไตล์เพลงลูกกรุงบางแห่งยังระบุเครดิตผิดไปว่าเพลงพี่มีแต่ให้แต่งโดยทวีพงษ์มณีนินแต่ความจริงก็เป็นดังที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นผู้แต่งคือครูชวนชัย ฉิมพะวงศ์ซึ่งว่ากันว่าท่านได้ไอเดียมาแต่งเพลงนี้จากวลีประจำตัวของแคล้ว ธนิกุลซึ่งยุคหนึ่งเป็นคนดังมีคนให้ฉายาเขาว่าเจ้าพ่อนครบาลและมีสโลแกนประจำตัวว่าพี่มีแต่ให้แคล้ว ธนิกุลเกิดที่ตำบลดอนมโหราอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามในครอบครัวของคนไทยเชื้อสายจีนตอนที่เขาเกิดมามีคู่แฝดด้วยแต่ว่าคู่แฝดได้เสียชีวิตไปหลังจากคลอดไม่นานเขาซึ่งมีชีวิตรอดอยู่จึงได้ชื่อว่าแคล้วซึ่งหมายถึงการแคล้วคลาดจากอันตรายพอเริ่มโตเป็นหนุ่มหนุ่มแคล้วเดินทางเข้ากรุงเทพคล้ายนักแสวงโชคมุ่งไขว่คว้าหาอนาคตตามประสาหนุ่มที่อยู่ในวัยเลือดไฟกำลังแรงเขามาพักอาศัยอยู่กับพี่สาวซึ่งมีบ้านอยู่ย่านสวนมะลิที่นี่เองเขาได้คบกับวัยรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกันจนมีเพื่อนสนิทหลายคนและชอบไปดูการซ้อมมวยของนักมวยจึงมีโอกาสได้รู้จักกับนักมวยหลายคนโดยมีนักมวยรุ่นพี่ชื่อหมึกตรอกทวายจนเวลาต่อมาก็กลายเป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันแคล้ว ธนิกุลค่อยๆกลายเป็นผู้กว้างขวางในย่านสวนมะลิเมื่อชีวิตของเขาแวดล้อมไปด้วยเพื่อนฝูงและลูกน้องหลายรูปแบบมีทั้งนักมวยนักเลงใจถึงในพื้นที่เขาจึงกลายเป็นหัวโจกวันเวลาผ่านไปเขาได้รับฉายาว่าเหลาสวนมะลิโดยหลายคนมักจะเรียกเขาว่าเฮียเหลาซึ่งในเวลาต่อมาชื่อเหลาสวนมะลิหรือเฮียเหลานี้จึงกลายเป็นชื่อของผู้กว้างขวางในย่านสวนมะลิซึ่งมีผู้มีบารมีมีผู้กว้างขวางคนอื่นๆกลายมาเป็นเพื่อนสนิทสนมกันมากมายและเขาก็มีลูกน้องอีกจำนวนไม่น้อยโดยรวมๆการเติบโตในเส้นทางสายสีเทาทำให้เขาได้รับฉายาว่าเจ้าพ่อนครบาลหรือเจ้าพ่อเบอร์หนึ่งสำหรับคำว่าพี่มีแต่ให้ซึ่งเป็นเชื้อไอเดียให้เกิดเพลงอมตะนี้น่าจะมาจากช่วงที่แคล้ว ธนิกุลเป็นเจ้าพ่อวงการมวยเป็นที่รู้จักในฐานะโปรโมเตอร์ในวงการมวยไทยมวยสากลและมวยสากลสมัครเล่นและมีค่ายสอธนิกุลซึ่งเป็นค่ายมวยของตัวเองในยุคนั้นถือเป็นยุคทองของเจ้าพ่อวงการมวยที่ชื่อแคล้ว ธนิกุลด้วยบุคลิกที่มีการเล่าขานว่าเขาเป็นคนใจถึง รักพวกพ้องทำให้เขาเริ่มมีบริวารมีลูกน้องมากขึ้นมากขึ้นเมื่อแคล้ว ธนิกุลจัดชกมวยการกุศลอยู่บ่อยๆและได้มอบเงินให้ที่นั่นที่นี่อยู่เป็นประจำคำว่าพี่มีแต่ให้จึงเกิดขึ้นและครูชวนชัย ฉิมพะวงศ์คงจะปิ๊งไอเดียเลยเอามาเขียนเป็นเพลงรักเมื่อเป็นเพลงออกมาจึงกลายเป็นเพลงประจำตัวของเจ้าพ่อไปโดยปริยายและในยุคต่อมานักการเมืองหรือข้าราชการบางคนที่ชีวิตคลุกคลีอยู่กับพี่ๆน้องๆในเส้นสายหรือในสายสัมพันธ์ของตนก็รู้สึกอินมีอารมณ์ร่วมไปกับชื่อเพลงนี้เพลงพี่มีแต่ให้นอกจากจะเป็นเพลงในดวงใจของผู้มีความรักแบบหนุ่มสาวที่รักเขาข้างเดียวตามเนื้อเพลงก็ยังเป็นเพลงในดวงใจของสายบู๊สายการเมืองและสายอื่นๆด้วยในช่วงที่ความดังของเพลงพี่มีแต่ให้กำลังเบ่งบานสุดๆส่วนหนึ่งที่เป็นปัจจัยให้เพลงนี้อยู่ในความสนใจอยู่ในการรับรู้ของคนทั้งประเทศได้บ่อยและตอกย้ำไปกว้างไกลน่าจะมาจากเพลงนี้พ่วงอยู่กับสโลแกนประจำตัวของเจ้าพ่อนครบาลแคล้ว ธนิกุลที่ยามนั้นเป็นข่าวเป็นจุดสนใจอยู่เนืองๆและเมื่อเขาไปปรากฏตัวบนเวทีงานกุศลที่ไหนเจ้าพ่อคนนี้ก็จะร้องเพลงพี่มีแต่ให้อยู่เสมอต่อมาธานินทร์อินทรเทพจึงได้นำเพลงนี้ไปบันทึกเสียงใหม่ในสไตล์เพลงลูกกรุงจึงทำให้หลายคนที่เพิ่งรู้จักเพลงนี้ทีหลังเข้าใจผิดคิดว่าธานินทร์คือต้นฉบับเพลงพี่มีแต่ให้หลังจากแคล้ว ธนิกุลถูกยิงเสียชีวิตปิดตำนานเจ้าพ่อนครบาลเอกชัย ฉิมพะวงศ์ได้ย้ายมาสังกัดในค่ายใหม่และใช้ชื่อเอกชัย ศรีวิชัยและก็นำเพลงพี่มีแต่ให้มาบันทึกเสียงอีกครั้งเวอร์ชั่นที่นำมาร้องใหม่นี้เองที่กลายเป็นเพลงฮิตติดอยู่ในใจแฟนๆมาจนถึงวันนี้และทั้งหมดนี้ก็คือที่มาที่ไปเบื้องหลังของเพลงพี่มีแต่ให้อันลือลั่นนะครับ Huadee Channel ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามโปรดช่วยกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานสรรหาเรื่องราวแง่มุมที่น่าสนใจแบบนี้มานำเสนอในโอกาสต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ